สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสวัสดีค่ะ อ่า มาพบกับสาวันกกอกนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บ ข้าวโพดนะคะ มาเก็บหมักสลีค่ะวันนี้ค่ะ พี่น้อง พากันมาเก็บหมักสลีนะคะ กับคุณพี่แย้มนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปทางโน้นนะคะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบริเวณรอบๆนี่ซะก่อนนะคะเนาะ ไฟไหม้ภูผาแอกก็ไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตอกับต้นไม้นะคะ ตอก็ห้อนมียั่ง อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะคะเนาะ ข้ามฟากไปฝั่งพุ่นค่ะพี่น้อง ดอกไม้นี่ก็สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นห้วยประสานนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็น ผู้หลวงค่ะ ผู้หลวงค่ะ แล้วก็วัดผู้หลวงจะอยู่ฝั่งพุ่นนะคะเนาะพี่น้อง นี่เขากับมาเก็บมักสลี่ค่ะ เพื่อนบอกว่าให้มาเก็บมักสลี่นะคะ ข้ามห้วยนี้ไปเด้อค่ะพี่น้อง ห้วยประสานนี่ค่ะ อืมสวยงาม นะคะ แถวนี้ก็พืชพันธุ์ธัญญาหารกันหลายอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะนี่ก็ผักกูดนะคะ ผักกูดกับบ่ได้เก็บนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมะฮุ่งค่ะมะฮุ่ง โอ้ยขึ้นทางแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้นไม้กวาดค่ะ เออ เอออยู่บ้านก็กอกเอิ้นว่าแขมค่ะพี่น้อง ต้นแขมนะคะ เอาไว้ไปทำไม้กวาดนะคะ เอาไว้ไปถักไม้ ถักไม้กวาดเนาะค่ะเนาะ อันนี้พี่แย้มก็ ตัดต้นสลีทิ้งอยู่นะคะ ตัดต้นมักสลีทิ้งอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมาเก็บ มักสลีต้นที่ต้นที่เก็บแล้วก็ตัดทิ้งเนาะค่ะ ไปสิเอากล่องไปตั้งไว้ใส่เนาะมะฮุ่งกับมะฮุ่งเหลืองค่ะ เอามักสลีกันนักพอแห้งแล้ว อยากได้มะฮุ่งเหลืองเมื่อน้ำบัดนี้เปื้ยเปื้ย คือสิเอาไปบ่ไหวดอกค่ะ รถมอเตอร์ไซค์มาสองคัน บอกให้พี่ต้อยมาน้ำบัดเพิ่นบัดคือ จักเพิ่น กินข้าวอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ให้เบิ้งวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะวันสิไปเก็บหมักสลีนะคะ อ่านี่ก็เป็นสวนหมักสลีนะคะ สวนหมักสลีค่ะ มาข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวจะทำการเก็บนะคะ ต้นใดที่เก็บแล้วก็ตัดทิ่มนะคะเนาะ บ่มีงัวให้กินค่ะ บ้านใดมีงัวก็มาเอามาเก็บเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คนไม่ได้เอาไปให้ค่ะ อ่า สวนข้างๆนี่ก็เป็นของยายยายถอนนะคะ ของป้าถอนเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็จะมีกอหน่อไม้อยู่ค่ะ เดี๋ยวสิหามองตั้งกล้องก่อนนะคะ มันสิตั้งได้อยู่บ่เนาะ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก่อน อ่าตอนนี้เราก็มาเก็บข้าวโพดกันอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง มาเก็บมักสลีค่ะมาข้าวโพดค่ะมาข้าวโพด เก็บได้สองกระสอบแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเก็บมาข้าวโพดกับพี่แย้มเด้อค่ะเด้อ คนที่ซอยสวรรค์เหตุงานเหตุการณ์ก็มีผู้เดียวนี่แหละค่ะ ข้าวโพดฟักใหญ่ใหญ่เป้งเป้งค่ะพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ หน่วยหนึ่งกับกิโลหนึ่งพอละค่ะ กำลังเก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่าตอนนี้เราก็เก็บข้าวโพดอยู่นะคะ เก็บข้าวโพดอยู่ค่ะพี่น้อง ข้าวโพดก็แก่แก่ค่ะพี่น้อง แก่แล้วค่ะแก่แล้ว ต้นมันเหลืองแล้วค่ะ เก็บมาสามหมื่น สี่หมื่นยังมาท่านเบิดอยู่ค่ะ ยังมาท่านเบิดอยู่อัน ค่ะพี่แย้มก็เก็บใส่กระสอบปุ๋ยอยู่นะคะเนาะตอนนี้ ไปหาก้อนมาที่นี่
โต โตมากระโพดใหญ่ให้เขาเบิ่งแน่
เอา มากระโพดใหญ่
เคยเห็นบ่ มากระโพดฝักใหญ่
เห็น
มากระโพดยักษ์ละนี่นะ
นี่มะข้าวโพดนะคะ
มากระโพดยักษ์
ฝักใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ปืดเบิงเบิงแกะเบิงก่อนเด้อ
ข้าวโพดยักษ์
แก่แล้วนะคะ เป้ยหนอน นอนตัวหอยักษ์ ว่ายหนอนค่ะพี่น้อง อันนี้ปราศจาก อ่า อะไรนะ ยา ป้องกันศัตรูพืชนะคะปราศจากค่ะ บริใส่ยาฆ่าแมลงเด้อค่ะพี่น้องธรรมชาติล้วนๆนะคะ ธรรมชาติเห็นๆค่ะพี่น้อง อ่ามากินข้าวโพดกับสวรรค์นะคะ อะไรนะ
ข้าวโพดฝักใหญ่ๆ ข้าวโพดยักษ์ ของแท้
พี่แย้มเตรียมมัดแล้วนะคะ
มาข้าว
อ่าตอนนี้ก็ได้ไปแล้วสี่กระสอบนะคะ ก็ให้พี่แย้มแบกออกไปแล้วค่ะ ให้พี่แย้มเพิ่นแบกออกไปเพิ่นก็ตัดต้นมันถิ่มน้ำค่ะพี่น้อง ตัวใดยังไม่ทันแก่ก็บ่ได้ตัดนะคะ ก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ มันก็สิเก็บอยู่นี่แหละไปเรื่อยๆนะคะ มื้อนก็มาเก็บอีกค่ะพี่น้อง
เก็บกระสอบ เอาปลานะ
เอาว่างไว้ท่านน่ะ
โอ้ยเฮาไปเด้อปลานี่ จะถุงจะห่อใช่ไหม โอ้หนักเด้อ
ว่าถึงมาแข็งแรงแท้ นักบันนี้แบะไหวอยู่บ้าง ให้พี่แยมแบกนะคะ
หนักเด้อ เอามาย่อเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
เต็มตัวนี้นะ
อ้าวเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ อ่าพี่แยมก็แบกออกไปแล้วนะคะเดี๋ยวสวรรค์จะตามไปนะคะ อ่าเดี๋ยวจะตาม พี่แยมไป เมื่อละค่ะ เอาพุ่นเหรอ
หักเอามาเฉลี่ย
เอาถุงคมบอก
เดี๋ยวถุงอะไรนะ เออเก็บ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 
เอารถ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเอาข้าวโพดขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์สองคันเมือค่ะ บอกพี่ต่อยให้ตามมาเพื่อนไม่ตามมานะคะเพื่อน ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ เออเดี๋ยวเราจะเอาใส่มอเตอร์ไซค์สองคันเมือนะคะ พี่น้อง
อยู่นะ อะไรบอก อะไรเนาะ ไอ้ชลาชลาเอ็ดเอ็ดยองยองคือมันหึนน่ะนะ
เรื่องเราไปหึ้น โอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อ แบ่งเอาสิก่อน มันรีบรีบ
จะมาเอาใส่ยากแท้ พอแล้วละมันเนาะ
นี่นะบ่เวลาเหลียวรถนั่น พ่อมันน่ะ
นี่ลงเนี่ย
มันก็ลงเอติ
แล้วแบบนี้
ลง เอติมันก็ลง
เนี่ยหั่นเขาเด้อสัก
นี่ได้เอามาบอก บอก อย่างลูก ยานคนจน ต้องทนเอานะน้อง
อ่าเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้
ตอนนี้
กระสอบก็มาขาดเถอะเนาะ
รอเจ้าของพี่แย้มเอาเสื้อทางหน้านะตัวนั้นน่ะ
กระสอบมันขาด
อ่ากระสอบมันขาดนะคะ
หลุมจ้ะง่ายจ้ะ
ง่ายหลุม ลองเบิ่งไม่หลุมก็ได้ปีน อ่ารถมันขั้นหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มีเงินซื้อรถใหญ่ซะก่อนเด้อ อ่ามากันสองคันนะวันนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวสิเอาไปส่งให้เจ้บันทุ่มอยู่บ้านกวนบุญนะคะ มัดซะก่อน จนสิไปนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาเก็บอีกค่ะเก็บจนกว่าสิหมดสวนนะคะ รถใหญ่เขาบ่ให้ใส่ค่ะ ให้ใส่รถน้อยค่ะ
จักรยานยนต์นี่ล่ะ
แน่นอนที่สุดแล้วแม่
แน่นอน เดี๋ยวใช้ รถใหญ่เดี๋ยวมัน
มันลุยบ่
เออ
เดี๋ยวมันสิลุยด้วยค่ะ
บอกกล้าขับ ยาน อันตรายเว้ย
แถวนั้นจะเป็นใบชะพูนะคะ ใบชะพู อ่าเดี๋ยวเราสิเดินทางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ อ่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านกลบุญนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสวรรค์นะคะเด้อกับพี่แยมเด้อ คู่หูนะคะ คู่หูสองคนค่ะ ไปใส่ไปน้ำกันตลอดค่ะ นอกจากว่าสวรรค์สิมีธุระไปหมองอื่นนะคะ เพิ่นกับสิบได้มานำอ่า ขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาให้กำลังใจสวรรค์ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอกราบสวัสดีค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
นี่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 
พลืนนั่นนะ พลืน ดอกพลืนอุ้ย
ดอกรัก
ดอกรักพลืนเนี่ยนั้น เอาไปเอาไปไอ้พลืนไปแย่งมดกินอีกแล้วนั่นนะมดเต็มอยู่ดอกมัน ดอกอะไรเนี่ย
ดอกแน่เขาว่า
ดอกแน่
มันแน่นอนนะนี่
โอ้ย แน่นอนเลยเนาะสวัสดีค่ะ